บอสนุพนิชพล
เออ
คนหลายผัว
ว่าไปทัวเนาะ
มันเป็นไหนเป็นแต่เนี่ย
ถ้ากูเสียงแหบกับแห้งเลยสา
สู่เขาแม่ก็สู่เขา
โอ้ยเดนอเดนอขอหอมแก้มสองเล็กสองที่พ่อได้อยู่บ่ขอหอมแก้มสองเล็กสองที่พ่อได้อยู่บ่สาวใดนอแล้วปากว่าได้ที่ขอน้องแต่งงานบ่ต้องยานเรื่องเงินเรื่องสาวบ่ต้องยานเรื่องเงินเรื่องสาวขอสองเล็กสองนั่นขอหอมแก้มแม่เป็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นแม่เป็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นเกิดพวกก่อตาจงประสานเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดแก้มคือขาวคือนวลหนาใจเงนองเจ๊จะจอกจะเป็นผัวกอดกายเจ๊จะจอกจะเป็นผัวกอดกายขัดบุญลายจะเป็นผู้น้องผู้น้องจะหอมแก้มทุกคืนตื่นมือเศร้าไอ้สิลงมาหอมมาน้ำงามยามใดไอ้สิหอมนางเจ้า บ่แม่นหมอเดาเดือหลาโยบ่แม่นหมอเดาเดือหลาเบิ่งออกหน้าบ่แก้มเจ้ามันดีแก้มดอกเอิญแก้มปีลีแก้มดอกเอิญแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มปานเงินบ้านคำเมียงามจะมาเงินเก่งเมียงามจะหาเงินเก่งยามแก้มจะเป็นหอมเอาหอมเอางานหนักไอ้ที่สู้บ่เศร้างานหนักไอ้ที่สู้บ่เศร้าที่แก้มเจ้าไอ้ที่สู้บ่ถอยเจะลอยใส่สองโปงแก้มเจะลอยใส่สองโปงแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวไว้ผัวนอกใจแก้มผัวไว้ผัวนอกใจจนแก้มใต้ผัวไปหาเงินเขาจะเงินแก้มมันก็คือว่าเขาจะเงินแก้มมันก็คือว่าคือจะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไปพอสำคัญการหอมแก้มไปพอสำคัญหอมแล้วไปเหตุงานที่ได้มีเงินใส่ เฮ็ดให้ น้อง ใส่ สา
เออ
ถอยจากบาทกันนะสา
เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินควบไปหัว ผู้ใดบ่ทันมีผัวส่งเสียงแม่แล้ว แต่มานั้นเอาเถอะแม่
บ่แม่นหมอเดาเดล่ะเบิ่งออกกนะปะแก้มเจ้ามันดีแก้มนอกเอิ้นแก้มปีลีแก้มนอกเอิ้นแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มปานเงินบ้านคำได้เมียงามจะมาเงินเก่งโจ้เมียงามจะมาเงินเก่งยามแก้มจะเป็นหอมเอาหอมเอางานหนักไอ้ที่สู้บ่เศร้างานหนักไอ้ที่สู้บ่เศร้าที่แก้มเจ้าไอ้ที่สู้บ่ถอยเจลอยใส่สองพวงแก้มเจลอยใส่สองพวงแก้มให้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวไว้ผัวนอกใจแก้มผัวไว้ผัวนอกใจสุดแก้มกับใส่ผัวไปหาเงินเขาจะเงินแก้มมันเงินคือว่าเขาจะเงินแก้มมันเงินคือว่าที่จะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไผ่บอสำคัญการหอมแก้มไผ่บอสำคัญหอมแล้วไปเหตุงานนี่ได้มีเงินใส่ เฮ็ดให้ น้อง ใจ สวดสวดจากบาทนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องชาวจังหวัดขอนแก่นสุภูทุกคนครับโอกาสดีครับที่หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับได้มาทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งณศาลากลางจังหวัดขอนแก่นไม่หยังล่ะ
ป้าเหมยซื้อกล่องจุ่มให้
โอ้ยลูกบอกนี่ ลูกบอกนี่ตื้นตุ๊กตาไม่สู่
จะกระเบื้องลูกไผจะมา
กูก็เล็กสิภาษาเออ
คุณย่า กล่องจุ่มแพงมากเลย
นี่ยัง อะไรนะ กล่องละพันเหรอลูก
ไม่กองน่ะให้หนูเงินพันน่ะให้ยาย
ขอบคุณ เอ่อของขวัญ เอ่อ เอ่อ Happy Birthday ย้อนหลังจากป้าเหมยค่ะ
จ้า โอ้ยทำไมเนาะพี่น้องเนาะ บอกเป็นทางการว่าได้ลูกบอกนี้ห้องขึ้นไหม ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับกำลังใจจากพี่จากน้องพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นครับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรตั้งวงมาหาปีครับนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่พวกเราได้นำพาคาราวานนะครับหมอลำเสียงวิหคมาทำการแสดงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันณศาลากลางจังหวัดขอนแก่นมีความภาคภูมิใจครับเมื่อวานนี้ไปงานทุ่งอุดรธานีก็มีความภาคภูมิใจแล้วนะครับเมื่อนี้มาพอพี่พอน้องชาวจังหวัดขอนแก่นในฐานะที่เป็นเมื่อวานนี้หัวหน้าวงอุดรเป็นทำหน้าที่เด้
เมียนมือวัดเป็นหัวหน้า
นก
อ่าของหัวหน้าอุดร
เออหัวหน้าอุดรทำหน้าที่หัวหน้านกพงศกรทำหน้าที่ครับ
เมื่อนี้เลยบัด
หัวหน้าจังหวัดขอนแก่นครับผมหัวหน้าวงจังหวัดขอนแก่นทำหน้าที่ครับผมลูกหลานชาวอำเภอบ้านไผ่ฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหคด้วยนะครับเด้อ
คือจะกำนันแพ้วายอีหลีล่ะ
มารับสองจังหวัดลูกเคิง
คือจะกำนันแพ้วายอีหลี
ว่า
ค่อนขอนแก่นหน้าตาดีบัดยกเว้นเจ้าไว้
ว่าไปตัว
เป็นอย่างอีก
อีหยัง
ตื่นตุ๊กตาอีแล้วหลานเจ้า
โอ้กูเมื่อย โอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
เออ
เดี๋ยวนี้ตุ๊กตาจักห้องร้านจักห้องโถงเดี๋ยวนี้เต็มบัดขอจีไปเปิดไล่เอาขายมือสองอยู่
หลายเสียเหลือเกิน
ขายจังไหน
ขอขอโทษขออภัยนะครับออกงานสุมือท่านในพักท่านในพรยกพี่น้องเลยตั้งแต่เปิดวงมานะครับหาสิบหกสิบงานแล้วไม่ยังอีกล่ะ
ยะคะ ได้อีกแล้ว
อ่างแง่จะได้ได้ใบพัดสองใบสามใบ
อ้างแบ่งพันกูไม่สู่
ขอบคุณของขวัญวันเกิดย้อนหลังนะคะ
พองไม่เคยให้ที่แบ่งพัน
ไม่
มา
เอา
ค่ะ
อ้างดีแท้
พ่อไม่เคยให้
เออ เอาไปตัวเทียบตัวแดนลูกอีหลา
พูดเล่นนะคะพ่อให้พ่อ
คุย
จ้า
ให้เยอะ
คุยกับพ่อพี่น้องกันโลก
บอกกับพี่น้องก็ลูกเวลามันหน่อยลูกลา
นะคะ
ฮอตฮอตตีเลย
หนูชื่ออะไรนะคะ
อาย
อ้า ว
อุ้ยจูนไหมแม่
หนู ชื่ออ๊ะอาย แล้วก็พ่อมึงตั้งให้นี่สกุณาพร โอเคไหม
โอเคค่ะ
เอาเงินอีกแล้ว ไม่ได้บอกดอกมือนี้เออเอาอีหลาคำแพงลูกลา
สวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะอยู่ไกลๆนี่แหละค่ะ
จ้าที่นี่มาแตกต่างโมโนสู
มันแตกต่างกันไหน
โกสุมเนาะ
อะกูคือบางสัตว์
เอ้ามันนั่นอยู่อุดรกูอยู่ขอนแก่น มาจากสารคาม
เอาพ่อแยกนั่นแหละ
มึงเด้
คอยอภเพชรอุดรพูดเลย
โอ้ ไอ้หลาคำแพงลูก
ค่ะ
บอกกับพี่น้องต่อในลูก
ค่ะอีหลาน้อยขอขอบคุณ รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหาความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุคนนะคะ ขอเสียงชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะ ขอดังๆกว่านี้นะคะ
นะเอา เอากระเจ้าของมาขอหน่อยเนาะ กระเจ้าของมาขอหน่อยเนาะ
อีหลา
ฮะจ๊ะ
คำแพง
จ๊ะ
จำได้ว่าเจ้าของใส่ชุดนี่ไทยเอ็มวีอยู่ใส่
อยู่นี่เลยค่ะ
อยู่ไหน
อยู่ข้างอยู่ข้างโบสถ์นั่นค่ะ ใช่ไหมคะ
อีหลาเขาเจ้าเอิญว่าพระธาตุขามแก่นจำลอง
อ๋อพระธาตุคำแก่นจำลอง
อีสา
เออ
มึงไปสอนหลานไม่ได้บวชครับ
อยากสีสอนจะได้เหรอแต่เจ้าอยากสอนบ่อันหลานก็ยังว่าจื้ออยู่
บวชพระสูท่านไม่ว่าบวช
อันพี่น้องค่ะขอบอกอ่าอีกจังแยงนะคะเนาะที่ว่าช่วงหลานร้องเพลงที่พี่น้องยื่นโทรศัพท์มาให้หลานบ่แม่นว่าหลานยิงรถพี่น้องเด้อที่บ่จับโทรศัพท์ถ่ายรูปนำเพราะว่ามันมีเหตุการณ์เมื่อนั้นมีคนมาขอถ่ายรูปจังซี่ล่ะพี่น้องค่ะไอโฟนสิบหกเดมาให้หลานพอหลานจับเอาโทรศัพท์ปุ๊บ
เออ ครับ ครับ อ๋อ พอจับเอาโทรศัพท์ปุ๊บครับเปิดขึ้นมิตรหนังปวกลากลานปุ๊บ
โอ้ย บ่แม่นเขตนั้น
บ่แมนบอก
บอพอดีหลานจับโทรศัพท์แบบนี้เฮ็ดไอโฟนพอเฮียน่ะจอพอเล็แตกบ่ได้ทั้งรูปทั้งในเสียเงินสองไอโฟนนะครับพี่น้องค่ะ
ครับเบิ่งแต่ในทีวีพอมาเห็นตัวจริงคนที่ทุบทีวีทิ่มมึงสิติแม่ อยู่ในทีวีเถ่าวิเดียวว่าเถ่า
ก็เข้าใจ อยากแมว
แม่คอยให้เจ้าลอยนึง
โอ้ย มันมาอย่างกว่า
เป็นมาในทีวีเถ่าอยู่นี่ว่าเถ่า
อ๋อเบิ่งในไล่สดเทา
เออ
ตัวจริงว่าเทาเจ้าหูจักปะ
เออ
เพิ่นบอกตามมารยาท
พอไปทัว อีนี่ติแม่ คอยเถ่าอีหลีบอกบอเห็นบอก
บ่เหลือ
นะ
ผู้ใดว่าหนุ่มว่าเถ่าขอเสียงเน่
เดี๋ยว
ไปดีใจ
อันผู้ห้อง
เป็นอย่างลูก อย่างเขาให้อย่าง
โอปจิทายลูก
มานี่เจ้าถ่ายรูปบ่ เจ้าอยากถ่ายรูปเป็นบ่
ยาย ยาย
ฮะเอาเอา
โอ้
ไม่ยัง
อีนึงมาเล่นแต่เป็นผู้นึงเล่นมาเป็นจังซี่
เพลงไหน
ถ่ายรูปเจ้าคู่กับเพิ่น
แล้วบอกว่าถ่ายรูปไปข่อยแน่แล้วมาสิมึง
ตาแต่หลานเจ้าขวางก็คือกันนั่นแหละ
เอาข่อยถ่ายให้
ถ่ายคู่แล้วแม่
โดนๆเจ้าสิอยู่น้ำข้นหลายๆได้ไหม
เออ
มาค่ะคุณย่าเดี๋ยวหนูถ่ายให้
เออเอาเอาเอา อ่ะแม่แม่เอาหนึ่งสองสาม
อ้าว หนึ่ง มาจุดถูกติดบ่เนาะเนาะลูก
ไอ้ถ่ายด้วยไหมเออเอา
เอาเฮ็ดประตูบ้านพ่อสู้ดอก
หนึ่งสองแชะ หนึ่งสองแชะ โอ้ยานาแหละมากเลย
นี่ แม่นบ่ แม่นบ่ เฮ็ดรอดนี่บ้านพ่อได้นี่พ่อดู
เออ โอ้ย
ไม่ใช่พ่อ
ใครสั่ง
ปู
หัก
แม่
หักค่าตัวสองคนนี้วันนี้
จะมาหักยังค่าตัว
ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับที่เราเรียนกันนะครับคันเพื่อเป็นคันสมมติว่าคำใดว่าจะใดบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยอีพ่ออีแม่หลายๆครับผม
จะจะแป้ว จะแป้ว
นะโอ้ย ให้มันสมชุดเนี่ยลูก ชุดบักงามนี่ชุดสองสามหมื่นแฟนคลับตัดให้นี่ ย่างดีๆให้เบิ้งได้เปียง
เอาแยง
โอเคค่ะเดี๋ยว
แยงแบบนี้เก็บขอนแก่นน่ะนะเฮ็ดเป็นว่า
เอาดีๆเลย
เอาหนึ่งสองสาม
ชุด ชุดนี่แม่นบ่ที่มาถ่ายเอ็มวีอยู่เฮียนหลังนี่แม่นบ่
ไม่ใช่ค่ะ
มันมืดอสอบ่เปิดไฟเฮาจำได้บ่
ไม่ใช่ค่ะ คุณย่าไม่ใช่ชุดนี้คุณย่าดูดูดีๆดูในรูปดีๆมันไม่ใช่
ชุดไหน ชุดไหน ใส่ล่ะชุดไหน บ่มีมา
เอาแยง หนึ่งสองสาม
นางสาวศักกุณาพรแสนปากดีหมายเลขหนึ่งมิตรแกนจังหวัดมหาสารคาม อายุสิบสองปี
เนี่ย ปีหน้ากูย่านกูได้เฮ็ดไฟอยู่หรอก
ขอโทษหลายๆครับอุตส่าห์ว่าที่ขายสวยขายขำทันทีเลย
แม่ เจ้าว่าเจ้าเป็นผู้บริหารอีหลีเถอะ
เป็นหยัง
เจ้าเป็นหัวหน้าวงอีหลีติ
กูก็เป็นหัวหน้าวงครูกันกับนกพงศกร
พี่โอ ไหวไหม
พี่ลีโอใจเย็นๆนะแป๊บนึงจะเสร็จแล้วขอเวลาหนึ่งนาที
หัวหน้าวงอีหลีติจู
กูก็เป็นหัวหน้าวงไอ้กูวางเลย
ก็ว่าหูจักไปหาตัดสุดไปไหมมาใส่เมียไปยังเจ้าสะกอตใบมาเฮ็ดเสือซะดิ
สกอตใบแม่มึงจะไหน เสียตัวนี้กูซื้อมาตั้งหาพันนี่ฮะ
แห่พัน
เออ
พี่น้องมุจะมาคือสะกอตใบบ่ น่ะ
เออ ขันมาเครื่องสกอตใบเอาไปลากถวยรถเอาเอา มึงสิมาฉีกเสียกูอีกงานอีกไหม
เอาข่อยมักมักต่อคนเบาใส่
พอเป็นตัวเทียบตัวแดน นะครับขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องครับผมโอกาสหน้าให้มาเรียนงานใหม่อีกด้วยครับเด้อครับผมสดๆเลยนะครับพี่น้องครับขอบคุณกำลังใจครับฮะ
คะ วันนี้ขอเปิดตัวพ่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะอนุพูดเองเลย
เดี๋ยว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 จะพูดจำลองก่อน
ว่า
หัวหน้าหนุ่มผู้หัวหลกพ่อนกพงศกร
ไป เศร้าเศร้าเอาไม่ไป ขอบสดๆให้น้องอายนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องชาวจังหวัดขอนแก่นฝากน้องอ๊ะอายสกุณาพรครับผลงานเพลงเอิญขวัญให้อายกับมาหลักไทยอยู่นี่แหละครับเฮี้ยนนี่แหละครับผมไม่ได้ไปไทยไก่เนาะนะครับจะได้กับฝากพี่ฝากน้องครับอ่ะนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอนำพาแฟนๆไปพบกับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานนี่คือพระเอกเสียงวิหกนกพงศกร